บอล บอล
อะไร
ดูหญิงดิ แต่งตัวก็สวย แถมยังใช้ของน่ารักทุกวันอีกอะ
จริง บางทีก็เห็นถือขนม แถวนี้ก็ไม่มีขาย
อืม อืม
อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
ไป ไปถามกัน
ไป หญิง ฉันสังเกตมานานแล้ว
ใช่
ทำไม
แต่งตัวก็ดูเป็นคุณหญิง แถมยังใช้ของน่ารักอีก ไปสรรหามาจากไหน
เออ นั่นดิ
โอ๊ยเชยมาก มานี่ จะพาไปดู เป็นไง สินค้าดีไอเดียเด็ดของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
ว้าวมาก
สินค้าและผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆเลย
นอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ยังมีสินค้าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามได้ที่เว็บ Oro Coop Shop จะมีข้อมูลของเกษตรกรที่สามารถติดต่อและสั่งซื้อโดยตรงได้เลย อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรไทยค่ะ
กลับมาในช่วงที่สองปักหมุดจุดเกษตรนะคะในช่วงนี้ได้เวลาพาคุณผู้ชมออกเดินทางนะคะไปตามหาไอเดียดีไอเดียเด็ดเคล็ดลับที่ไม่ลับค่ะเพราะว่าแน่นอนนะคะว่าการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้จากผืนดินจากผลผลิตของเรานั้นเราพร้อมจะเปิดเผยให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะแต่ว่าวันนี้จะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นนะคะทีมงานแอบกระซิบว่าตามมาสิคะติดตามได้ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดค่ะ ถ้าบอกว่าข้าวเกรียบกรุบกรอบที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือข้าวเกรียบที่สร้างรายได้หลักแสนให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทุกคนจะเชื่อไหมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะค่ะเพราะพี่จิรัตน์ทิพย์วงทองเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดปราจีนเขาทำได้จริงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจิรัตน์ทิพย์วงทองนะครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านวังมน ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นเจ้าของแบรนด์บ้านสวนชัยธารา และข้าวเกรียบเห็ดหอมชัยธารา สปก.เข้าพาศึกษาดูงาน แล้วการแปรรูปเนาะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนี้ก็คือเราไปดูงานที่วังน้ำเขียว แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ และมาปรับปรุงให้เป็นสูตรของเรา
หากขอย้อนกลับไปในอดีต พี่จิรัตน์เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาก่อน อดีตเคยปลูกยางพารา และประสบปัญหาราคาผันผวนและตกต่ำ อีกทั้งในเวลาต่อมา เกิดสภาวะแล้งจัดติดต่อกัน ทำให้ยางพารายืนต้นตาย จึงได้น้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ ปลูกพืชผสมผสานตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มุ่งเน้นเพื่อเลี้ยงชีพ และจำหน่ายสร้างรายได้หมุนเวียนในครัวเรือน ต้องขอบอกเลยนะคะว่า พี่จิรัตน์ไม่ได้ขายข้าวเกรียบอย่างเดียว เพราะเขาเป็นเกษตรกรตัวยงที่ปลูกทุกอย่างที่ตลาดต้องการด้วยค่ะ
เดิมทีเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ เราปลูกเป็นยางพาราแล้วแล้งต้นยางตาย เราเปลี่ยนมาเป็นพืชผสมผสานมีปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจร ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วงหิมพานต์พื้นที่นี้เราได้รับการจัดสรรจากสปก.จำนวนเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ แล้วก็มีขุดสระมีสระมีน้ำใช้ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากพลังงานจังหวัด เป็นเครื่องดูดน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็โรงตากครับ ของเราจะทำเกษตรผสมผสานจะมีปลูกพืชสมุนไพรไม้ผลพืชไร่ แล้วการแปรรูปจะแปรรูปเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมและมะม่วงหนึบกล้วยกวน ขึ้นอยู่ตามสภาพฤดูกาลครับพืชในสวนเราก็จะมีฟ้าทลายโจรมันเป็นพืชไร่เนาะเราก็ขายตามลานมัน แล้วก็บางส่วนเราก็มาแปรรูปเป็นมันเชื่อมได้ครับเป็นเพราะเราปลูกพืชกินหัว
ด้านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดปราจีนบุรีหรือสปก.ปราจีนบุรี ได้มีภารกิจในการส่งเสริมเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินอย่างต่อเนื่อง อาทิ การแปรรูปผลผลิตในสวนให้เป็นอาหารสด อาหารแห้ง สร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกร โดยนายจิรัตน์เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้เรียนรู้งานที่จังหวัดนครราชสีมา ในด้านการทำข้าวเกรียบรสชาติต่างๆ ซึ่งต่อมานายจิรัตน์ได้นำมาปรับสูตรเพื่อให้มีรสชาติที่หลากหลายถูกปากถูกใจผู้บริโภค เช่น รสเห็ดหอม กระเพรา งาดำ เผือก มันม่วง ผักหวานป่า สาหร่าย ซึ่งวัตถุดิบมาจากสวนของตนเอง และสวนของเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง
ปกติช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมเป็นหลัก ถ้าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นมะม่วงหนึบ ก็เอามะม่วงเรามาแปรรูปนะสีเหลืองสวยงามอร่อยด้วยครับ รายได้การขายข้าวเกรียบอันนี้นะมันขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ ถ้าตลาดที่ไปอยู่ในเมืองหน่อยก็จะขายดี สามถึงห้าร้อย ห่อต่อวัน แล้วก็ถ้าเป็นพืชไร่เป็นรายปี แล้วก็สมุนไพรเป็นรายสามเดือน ก็จะได้เก็บผลที แล้วก็เราก็จะขายของตามตลาดนัด ขายเป็นขนมหวาน ก็จะเป็นรายได้หมุนเวียนเป็นอาทิตย์ ผมว่าสปก.เขาเป็นหน่วยงานที่พาเกษตรกรเดินช่วยอุ้มช่วยผลักดันจนสร้างผลิตภัณฑ์ แล้วก็สร้างตลาดหาตลาดให้พาไปขายของในที่ต่างๆครับ ตลาดส่วนใหญ่เราจะขายตามงานต่างๆเกษตรแฟร์ของระยองมั่งชลบุรี ปราจีน แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพและปทุมธานีที่ศูนย์ข้าว ที่ราชดำเนินสปกก็ให้เราไปขายเนาะแยกปฏิพัฒน์และในส่วนของศูนย์ข้าวพิพิธภัณฑ์รเก้าเนี่ยสปกก็ประสานงานให้เราเข้าไปขายครับเราเป็นเกษตรกรมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเรายืนได้ยืนด้วยลำแข้งแล้วเราก็จะมีตลาดหมุนเวียนมีรายได้ตลอดทั้งปีครับมีทั้งรายอาทิตย์รายสามเดือนและรายปีเข้ามาเขาก็ยังถามอยู่นะว่าเรามีความสนใจด้านไหนเขาจะได้ส่งเสริมต่อ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพื้นที่ของบ้านสวนชัยธาราสวนเกษตรผสมผสานที่สร้างรายได้หมุนเวียนและทีเด็ดที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างข้าวเกรียบทอดหลากหลายรสชาติเอาใจสายสุขภาพถ้าลองบวกลบคูณหารดูแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่ารายได้รวมแล้วทั้งหมดของสวนนี้เรียกได้ว่าพออยู่พอกินและมีเงินทุนต่อยอดพัฒนาธุรกิจของสวนได้ต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะคะเชื่อได้ว่าในเวลานี้มีหลายคนน้ำลายไหลอยากจะลองชิมข้าวเกรียบของบ้านสวนชัยธาราถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook บ้านสวนชัยธาราเกษตรอินทรีย์ผสมผสานหรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หก เก้า หนึ่ง หก แปด ได้เลยค่ะ ด้วยภูมิปัญญาและความสามารถนะคะของพี่น้องเกษตรกรไทยและคนไทยทั่วประเทศเราสามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพนะคะจากภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ได้ส่วนคุณผู้ชมนะคะก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจในการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็ข้าวของดีๆที่ผลิตออกมานั่นเองค่ะส่วนในช่วงหน้าอะไรอยู่ในกระแส อะไรน่าสนใจช่วงหน้าทีมงานมีคำตอบให้ค่ะ